นี่แกงผักเฮือด กับซี่โครงหมูนะคะ พอดีมีเห็ดโคน ต้มอยู่ป้าน้องก็เลยใส่เห็ดโคนเข้าไป เดี๋ยวป้าน้องจะ ลองตักไปชิมก่อนค่ะ เพราะเมื่อกี้กินมื้อกลางวันแล้ว เออกินรองท้องไปนิดนึง อยากกินแกงผักเฮือด หากินยากมากนะคะ แกงผักเฮือดเนี่ย เขาจะมีประมาณมกราพฤศจิก มกรากุมภาเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะเก็บมาแกงสด ที่เหลือเขาก็ต้มฟรีซไว้ค่ะ หาซื้อยากมาก นานๆจะได้กินสักทีค่ะ มาลองชิมกันนะคะ มาแกงผักเฮือดนะคะ ทางเหนือค่ะ เขาต้มไว้นะคะ เขาต้มแล้วก็ใส่ฟรีซไว้ เราก็เอาตรงก้านก้านโคนๆมันเนี่ยออกนะคะ เนี่ยมัน มันแก่เอาออกค่ะ กระดูกหมูค่ะ เราก็เอามาแล่มันๆแล้วที่ไม่ไม่ต้องการออก เราก็ล้างน้ำสักสองสามน้ำ แล้วก็ล้างเบกกิ้งโซดาหรือน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ล้างน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ แล้วก็ต้มไว้ เราไม่ได้ใช้หมดนะคะ เดี๋ยวป้าน้องจะเอาไว้ทำอย่างอื่นด้วย แป้งข้าวโพด สัก ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสหนึ่งช้อน น้ำปลา หนึ่งช้อนค่ะ หมักทิ้งไว้ค่ะ สัก ครึ่งพริกไทยป่นนะคะ สัก หนึ่งช้อนชา แล้วก็ ใส่น้ำผึ้งลงไปหน่อยค่ะ สองช้อนชานะคะ เผื่อเหลือเราเอาไปทอดหรืออะไรที่ไปนึ่งจะได้อร่อยค่ะ หมักทิ้งไว้คนให้เข้ากันนะคะ แกงผักเฮือดทางเหนือนะคะ เขาต้มไว้ มันจะฟัดฟัดเปรี้ยวๆค่ะ น้ำพริกก็มี พริกใหญ่ ประมาณสักสิบเอ็ดเม็ด พริกขี้หนู ห้าเม็ด แล้วก็หอม หกเจ็ดหัว กระเทียมห้าหัว ข่าสี่แว่น กะปิหนึ่งช้อน โต๊ะ เม็ดผักชี ช้อนครึ่งค่ะ แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ก็สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ปลาร้าสัก หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ ข่าตะไคร้เขา เขา โขกยากค่ะ ละเอียดยาก เอาโขกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาพริกลง เกลือใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เขากระเด็น ตอนนี้พอใส่เกลือเนี่ยเวลาจะจะใส่น้ำปลานี่ต้องชิมนะคะ ไม่ให้น้ำพริกแกงกระเด็นนะคะ ใส่เกลือ พอเริ่มละเอียดนะคะ ก็ใส่หอมนะคะ ไปใส่ตั้งแต่ทีแรกเขาจะกระเด็นเข้าตาค่ะ โขลกหอมไม่ต้องละเอียด เอาน้ำมันใส่กระทะนิดนึงนะคะ เปิดไฟ ตอนแรกก็ปานกลางนะคะ แล้วเอาพริกลงผัด แล้วก็พอหอมแล้วก็หลีแกงให้หอมค่ะ อร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่ผัดน้ำพริกแกงนะคะ ต้องผัดน้ำพริกแกงให้หอม ไฟปานกลางอย่าแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ พกลงใส่ค่ะ หมูที่เคี่ยวไว้ลงผัดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึง เพื่อให้กระดูกหมูเนี่ยเข้า น้ำแกงเข้าเนื้อนะคะ เราเคี่ยวกระดูกหมูจนเกือบเปื่อยแล้วนะคะ เลือดที่ล้างน้ำไว้เนี่ยค่ะ ลงใส่ค่ะ พอดีป้าน้องมีเห็ดโคนเหลืออยู่หน่อยนะคะ เห็ดโคนต้มก็จะใส่ไป ป้าน้องชิมแล้วว่าเค็ม จะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะแสดงว่าเวลาเขาต้มผักเฮือดมาเนี่ยเขาต้องใส่เกลือเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เข้าเนื้อแล้วค่อยชิมอีกทีนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ ใส่แต่น้ำปลาร้า ใส่มะเขือเทศไปแล้วก็รอให้มะเขือเทศสุกนะคะ เอาผักกับเนื้อกบมะเขือเทศ แล้วก็ชิมรสอีกทีนะคะ อย่าเพิ่งให้เค็มมากนะคะ เพราะว่าเวลามันเย็นแล้วมันจะรสมันจะเข้มขึ้นค่ะ เอา เอาเพียงแต่เค็มนิดๆนะคะ เค็มแล้วแก้ยากค่ะ มันก็จะมีรสเปรี้ยวเค็มค่ะ แล้วก็หวานของผักค่ะ แกงผักเฮือดนะคะ แกงทางเหนือค่ะ แกงผักเฮือดกับซี่โครงหมูค่ะ มากินกันนะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้านขวาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ สวัสดีค่ะ